ในเช้าวันหนึ่ง ณ เทือกเขาเหากินหัว อากาศยามเช้าแบบนี้เหมาะแก่การออกวิ่งฝึกวิชาจริงๆ มีอาหารเช้าโผล่มาทางนี้พอดี กำลังหิวเลย คิดจะกินของเปรี้ยวแต่เช้า ถ้าไม่กลัวท้องเสียก็เข้ามา เปิดก่อนย่อมได้เปรียบอยู่แล้ว แย่จริง นี่เราหลงประมาทฝีมือมันมากไปหน่อยแล้ว น่าทึ่งเหมือนกันนะ ที่มนุษย์ธรรมดาจะมีความไวได้ถึงขนาดนี้ ท่าไม้ตายกงจักรสังหารหัวใจเกเร จงยอมเป็นอาหารของฉันเสียโดยดีซะเถอะ เห็นทีคงจะต้องเอาจริงแล้วสินะ ดาบก้ามปูจงมา จงหลับให้สบายนะเจ้าตั๊กแตนทอด